มะระคุยแจ่วบอง แจ่วบองไทยทูยูเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บดีค่ะ แซ่บเผ็ด อร่อย นี่อย่างเลยพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ กับบรรยากาศลมอ้อยอ้อยอ้อยจนหนาวค่ะพี่น้อง <laughs> สาวเดือนได้อาหารแบบสำเร็จรูปนะคะพี่น้อง ของไทยทูยูค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นส่งไกลมาฮอดฝรั่งเศสพุ้นค่ะพี่น้อง เป็นปลาส้มค่ะ เป็นปลาส้มแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปหลายอย่างมากค่ะ มีน้ำยา มีแจ่วบองค่ะ มีสตอสดส่งด้วยค่ะพี่น้อง สตอสดก็ยังดีๆ เลยค่ะ <laughs> ยังสดๆ ส่งเร็วทันใจมาก ของสด ของสด เพิ่นว่าส่งให้อันตั้งแต่วันเสาร์ค่ะพี่น้อง 3 มื้อ 3 มื้อเอง <laughs> ไทยจากฝรั่งเศสนะคะ จากไทยถึงฝรั่งเศสนะคะ เป็นสตอสดนี่นะคะ สตอยังสดอยู่เลย สาวเดือนว่าจะกินกับหยัง กินกับแจ่วบองนะคะ นี่ค่ะ เป็นสตอสด เห็นบ่คะ กินกับหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง แนวมัก มาค่ะ นี่ค่ะ กินกับแจ่วบองปลาร้าแบบนี้ เดี๋ยวเด้อ เปิดจังใดเนาะบัด <laughs> พอจะได้กินบ่ล่ะ อ๋อ ต้องเปิด อ๋อ นี่ค่ะ แค่เปิดชีวิตก็เปลี่ยนความแซ่บ <laughs> ดังดีนะ หอมมาก แจ่วบองอะไรจะหอมขนาดนี้ คือหอมแท้พี่น้อง หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยเลย นี่ ตักใส่ถ้วย ว้าว ดูสิ หอม เอาออกมากินก่อนเนาะ พอกินก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นปลาร้าแจ่วบองนะคะพี่น้องค่ะ แจ่วบองแบบบ้านเรา แล้วก็ปิดอย่างนี้ใส่ตู้ไว้เลยจ้า นี่ค่ะ กินได้นานนะคะ นี่ค่ะ ใครอยู่ไกลต่างแดนก็ได้กินอาหารสำเร็จรูป มาค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยสั่น <laughs> สั่นหิวข้าว ดูสิ ปลาร้าแจ่วบองกับปลาส้มนะคะพี่น้องค่ะ เอาไว้จังซี่เนาะ นี่ค่ะ ขอ อุ้ย ลมแฮงๆ ขออภัยถ้าไมค์เข้า <laughs> บรรยากาศมันหายพุ้นน่ะ ทั้งเขาทั้งดอยเขาก็ เห็นบ่คะ มีอาหารสำเร็จรูปสะดวก นี่ค่ะ ใครอยู่เมืองนอกนี่สะดวกสบายเลยนี่ สำเร็จรูปส่งให้เรากิน มาจากเบาหลาย จวดรส แซ่บ เอาแซ่บ แซ่บจริงค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าสาวเดือนบอกว่าแซ่บคือแซ่บจริง เอา ตำกันได้เลยนะจ๊ะ ไทยทูยูค่ะพี่น้องค่ะ ไทยทูยูปลาส้ม ไทยทูยู น่าจะเป็นปลาส้มจีนไทยทูยูนะคะพี่น้องค่ะ เอา แซ่บค่ะ แซ่บไปเลยค่ะ มาแบบ เลือกใส่บง ที่รัก C'est bon. C'est bon.
Ok.
แซ่บ <laughs> ข้อยบอกว่าข้อยแซ่บจ้ะ มาค่ะ เรามาคุยปลาร้าบองกัน แจ่วบอง เอ้า คือแซ่บแต่หั่น <laughs> เอ้า ของเพิ่นแซ่บอีหลีจ้ะ ไทย 2U ค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า ขอบคุณนะคะ ที่ส่งความแซ่บมาให้สาวเดือนรีวิวให้นะคะพี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บ มะระคุยแจ่วบอง แจ่วบองไทย 2U เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บเผ็ด อร่อย กินกับบักแข้งบักเขือ ลมค่ะ ตรงนี้ลม ขออภัย คืออยากได้วิวอะ <laughs> บรรยากาศนอกบ้าน <laughs> สะดวกสบายค่ะ ทุกวันนี้ ส่งไกลมาถึงฝรั่งเศสเลย รวดเร็วด้วยนะคะ รวดเร็วทันใจ ชอบรสชาติปลาส้มแจ่วบอง ลม <laughs> เห็นปะคะ บ้านเขาอยู่ทั้งดอยทั้งเขา แซ่บอะไรเบอร์นี้ มีขั้นตอนวิธีอบให้ดูด้วย ง่าย ฉีกถุงปุ๊บ ชีวิตเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนความจำ <laughs> เอาไปคุยโหม่เลยพี่น้อง เอาแซ่บอีกเหรอ ชอบ ชอบรสชาติปลาร้าด้วยค่ะ อร่อย หอมค่ะ บ่เหม็นนงค่ะ อร่อย ถูกใจค่ะ ใจสาวเดือนมาก เบิ่ง น้ำปลาทอดมาให้เราแล้วก็อบแค่นั้นค่ะ สะดวก มีความสุข อยู่ไกลก็ได้กินของอร่อย สั่งเลยค่ะ คนไทยต่างแดน มองหาของแซ่บนี่ค่ะ ปลาส้ม ไทย2U เลยค่ะ คำใหญ่ๆ เลยค่ะ เบะ ฉีกถุงปุ๊บ อร่อยเลยค่ะ ค่ะ เห็นปะ แจ่วบองคุยปลาร้า ปลาร้าแจ่วบอง น้ำแตง แค่ผักสด สุดยอดอย่างนี้เลย อร่อยมาก ได้กินความแซ่บความอร่อย จะพูดมากแบบนี้นะคะ มันแซ่บจริงๆ ค่ะ แซ่บบอกต่อ ใครอยู่เมืองนอกสะดวกสบายเลยค่ะ เราบ่ต้องไปทอดให้มันเหม็น บ่ต้องไปทอดให้มันเสียเวลา แค่อบก็ได้กินแล้วค่ะเนี่ย เห็นปะ แค่อบก็ได้กินแล้ว ปลาส้มแสนอร่อย แจ่วพอดี เผ็ดพอดีแซ่บ เขาใส่เครื่องถึงด้วยค่ะ เครื่องถึงไม่เหม็นคาวค่ะ ปลาร้าอร่อย แกมผักสดต่างๆ แซ่บ นายล้ม จานผัก ก็บ่เห็นผักเนาะ ข้างหลัง ดูสิ สะตอยังสดเลย ส่งมาไกล สดมาก แจ่วพริก แจ่วพริก กินเพลิน ยาวเลย ไปแล้วค่ะ แซ่บ